ก่อนจะไปรับชมคลิปนะครับผมก็มีเพจเติมเกมดีๆมาแนะนำเพื่อนๆทุกคนนะครับก็คือเพจนี้ครับ Yada Game Center บริษัทเติมเกมราคาถูกครับทุกคนสำหรับใครที่อยากเติมเกมราคาถูกปลอดภัยรวดเร็วทันใจเนี่ยแอดมินตอบไวมากๆต้อง Yada Game Center นะครับทุกคนซื้อหลายแพ็คนะครับมีการลดราคาได้นะครับทุกคนต้องใช้ ID Password ในการเติมนะครับรับประกันครับไม่มี refund นะหากมีปัญหาเขายินดีคืนเงินเต็มจำนวนครับเติมเกมมือถือทุกเกมนะครับทักไปสอบถามแฟนเพจแอดมินของเขาได้เลย Yada Game Center นะครับลิงก์เนี่ยผมจะทิ้งลิงก์ไว้อยู่ใต้คลิปนี้นะครับทุกคน แถม Yada Game Center นะครับร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายนะครับเพิ่มทุนจดทะเบียนนะทุนจดทะเบียนตอนนี้ 5 ล้านบาทแล้วนะครับโอ้โหเปิดเวลาทำการ 24 ชั่วโมงนะครับถ้าใครสนใจติดต่อเนี่ยแบบใครเติมไม่เป็นหรือใครอยากเติมถูกลงนะครับลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนี้เลยครับ Yada Game Center ครับ สวัสดีชาว PLUEMSTEAK GAME MOBILE ทุกคนนะครับผมก็อยู่กับ PLUEMSTEAK GAME MOBILE กันอีกเช่นเคยนะครับก่อนรับชมคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องนี้ด้วยครับเอาเลยครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้นะครับผมจะมาบอกถึง กิจกรรมใหม่นะครับซึ่งน่าจะมีตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับทุกคนแต่ว่าผมเนี่ยก็เพิ่งได้ออกมาพูดนะฮะแต่ว่าที่จริงทุกคนก็น่าจะรู้แล้วล่ะเนาะแต่ว่าก็อาจจะมีผู้เล่นบางคนนะครับที่ยังไม่ทราบนะในช่วงระยะเวลานี้นะครับก็อยากให้มันได้ EXP กันเยอะทุกคนนะผมก็อยากให้ทุกคนแบบ level up ขึ้นไวๆนะครับตามปกคลิปเลยนะครับเพราะว่า เรามีวิธีทำให้ level up ไวมากๆนะครับในช่วงนี้เป็นกิจกรรมนะครับนี่เลยปลุกขวัญราชวงศ์นะครับทุกคนอ่ะ กิจกรรมนี้เนี่ยมันต้องใช้ stamina นะครับหรือไส้กรอกของเรานะครับผมเมื่อเราใช้ไปเนี่ยก็จะสังเกตได้เห็นไหม เราจะได้ EXP สูงมากๆเลยนะ เนี่ยผมก็เล่นมาแล้วนะครับทุกคนแต่ว่าแนะนำว่าถ้าใครมีเพชรก็อาจจะใช้เพชรซื้ออะไรไปก่อนได้นะครับตอนนี้เนี่ยเติมซื้อไส้กรอกอะไรก็อย่าลืมไปซื้อนะสำหรับผู้เล่นใหม่ที่อยากจะแบบ level up ไวๆนะครับก็ช่วงนี้เลยนะฮะ <coughs> ช่วงนี้เลยครับเพื่อนๆคือแบบไม่มีอะไรคือดีกว่านี้แล้วนะนี่แถมว่าเลเวล49นะครับจะเปลี่ยนรางวัลเป็น EXP เนี่ยจาก EXP นะเพราะว่าเราจะตันที่เลเวล49นะครับตอนนี้ทุกคนอ่ะพอเราถึงเลเวล49แล้วเนี่ยจะเปลี่ยนรางวัลจาก EXP เนี่ยเป็นนี่ครับ ป้ายสนามไล่ล่านะทุกคนก็ สำหรับกิจกรรมนี้ค่อนข้างดีเลยนะครับ โอ้โหเนี่ยก็จะได้ตรงนี้มาเพิ่มอ่ะทุกคนคิดดูดิเราก็จะได้ตีแบบมันๆอ่ะเรื่อยๆเลยนะครับผมก็อย่าลืมไปเล่นกันนะครับสำหรับใครที่อยาก level up ไวๆนะช่วงนี้นะครับห้ามพลาดเลยนะครับห้ามพลาดเลยนะครับจริงๆห้ามพลาดเลยนะครับ เห็นปะ เนี่ยเราจะใช้อันนี้ได้นะครับมันก็คือวงแหวนแบบหา up level ได้ทุกคนนึกออกไหมเนี่ย กดไปเล่นเลยนะครับแต่ผมไม่มี stamina นะครับเอาฟรีไปนะครับ โอเคผมก็เพิ่งได้เข้ามาเล่นนะช่วงนี้ก็ยุ่งๆติดธุระอีกแล้วนะทุกคนเพราะว่าช่วงนี้ไม่ได้ stream ด้วยเพราะฉะนั้นเดี๋ยวก็จะกลับมา stream นะครับยังไงก็อย่าลืมกดติดตามช่องนี้ไว้นะเนี่ยเราก็พยายามเล่นครับ มีไส้กรอกก็ยัดมาหมดเลยนะเขาเลยดองไส้กรอกกันช่วงระยะเวลานี้นะครับทุกคนก็โคตรคุ้มมากๆเลยนะเหมือนเขาจะทำให้ทุกเราเนี่ยเลเวล49นะแต่ก็ค่อนข้างยากเหมือนกันนะครับเพราะว่า ก็ต้องใช้ไส้กรอกค่อนข้างเยอะนะครับผม โอเค ประมาณนี้เลยนะครับประมาณนี้เลยนะ อันนี้เราก็ล่าไปรอดูว่าผมจะได้วงแหวนอะไรนะ เรียบร้อย 20,000 มา 25,000 มีไหม 25,000 จำไม่ได้นะครับดูก่อน มีถึงเท่าไหร่ลืมดูนะโอ้โห นี่ที่สำคัญได้ตรงนี้มาไงเราเอาไปอัพวงแหวนได้นะเพื่อนๆ เนี่ยเราก็หาตามสายเอาเลยนะครับเพื่อนๆ เห็นไหมเนี่ย 20,000 ปีนะ 25,000 ก็มีนะแต่พลังก็ค่อนข้างสูงนิดนึงครับทุกคน ไม่สูงสำหรับบางคนนะสูงสำหรับผมนะครับ <laughs> สูงสำหรับผมไง ล่าไปก่อนครับ
地狱魍魉，将被痛苦淹没。
把你变成
火焰熊熊燃烧，
赤焰灼烧。
留住吧，七宝光华。看小爷我发威！
เอาละฮะทุกคนก็ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะหลักๆก็คือจะมาบอกเรื่องกิจกรรมนั่นเองเนี่ย กิจกรรมนี้มันมีผลดีอะไรยังไงบ้างนะเนี่ยผมได้วงแหวนมาเลยนะ 20,000 ปีเลยนะครับยังไงก็อย่าลืมไปล่าวงแหวนกันด้วยนะครับเพื่อนๆแล้วก็หาอัปเกรดวงแหวนด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้จบเพียงเท่านี้นะถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องนี้ด้วยนะครับเห็นไหมพอเราใช้ stamina ขึ้นเนี่ยเราก็ได้รับของรางวัลมากมายนะครับยังไงก็อย่าลืม ไปทำกันนะครับสวัสดีครับ